สวัสดีครับ ตัวอย่างนี้นะฮะจะเป็นการสร้างเกมนะฮะผมอาจจะตั้งชื่อเกมนี้ว่าเป็นเกมตะลุยอวกาศนะครับ อาจจะมีฉากอวกาศขึ้นมานะครับ แล้วก็มีจรวดนะครับหรือยานนะครับเคลื่อนที่ไป นะฮะโดยที่เราสามารถใช้เมาส์นะครับ คลิกนะครับหรือใช้เมาส์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะเพื่อให้ยานตัวนี้นะครับขยับขึ้นขยับลงในแนวแกน Y ได้ ขณะเดียวกันก็มีลูกอุกกาบาตนะครับนะผมใช้ลูกบอลง่ายๆนะฮะเอามาจากที่เป็นรูปภาพที่เก็บไลบรารีเอาไว้นะครับ ลูกบอลตัวนี้นะฮะหรืออุกกาบาตจะเคลื่อนที่มาตรงนี้ครับ นะฮะและการเคลื่อนที่นั้นนะครับจะมีความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะขณะเดียวกันเมื่อลูกบอลนะครับเคลื่อนที่มาจบทางด้านนี้แล้วนะฮะมาสุดทางด้านนี้แล้วนะฮะก็จะมีการสุ่ม นะฮะลูกบอลตัวใหม่ออกมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเล่นเกมนี้ก็คล้ายๆกับว่า ยานอวกาศเนี่ยนะครับกำลังเคลื่อนที่ไปจริงๆแล้วเราบังคับแค่ขึ้นลงนะฮะแล้วพยายามที่จะหลบอุกกาบาต ถ้าชนอุกกาบาตเมื่อไหร่ก็คือจบเกมนะครับ <coughs> การสร้างเกมนี้ก็ไม่ยากนะครับ เราก็สร้างฉากขึ้นมานะนี้ผมก็เลือกฉากที่อยู่ในไลบรารีนะฮะเลือกสร้างฉากขึ้นมาแล้ว <coughs> เลือกตัวละครมาสองตัว ผมเลือกตัวละครที่เป็นยานอวกาศนะครับพอได้ รูปยานอวกาศแล้วขนาดอาจจะใหญ่ไปนะครับผมก็ resize <coughs> ให้เหลือประมาณห้าสิบนะครับเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ครับเปลี่ยนตำแหน่งนะฮะ นะเปลี่ยนมุมนะฮะจริงๆแล้ว ตัวยานอวกาศเนี่ยนะครับ หัวของยานจะตั้งขึ้นด้านบนนะครับผมก็คลิกตรงนี้นะครับปรับมุมมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาทำให้หัวยานนะครับพลิกมาด้านนี้ นะฮะเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเวลาเราเขียนโปรแกรมหน้าที่ของเรานะฮะจะต้องเขียนโปรแกรมให้ยานอวกาศเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ขึ้นลงตามตำแหน่งเมาส์ ตำแหน่ง x ไม่เปลี่ยนนะครับผมต้องการให้พอเราลากเมาส์ขึ้นนะครับตำแหน่งแกน y ก็เปลี่ยน นะครับและถ้าเราเริ่มรันโปรแกรมนะครับให้ยานมาอยู่บริเวณตรงนี้ครับ ขณะเดียวกันก็ต้องเขียนโปรแกรมให้กับลูกบอลนะฮะหรืออุกกาบาต เริ่มต้นนะครับให้ลูกอุกกาบาตมาอยู่แนวนี้นะฮะการที่มาอยู่แนวนี้นะครับตำแหน่งค่า x ก็จะมีค่าเป็นบวกนะฮะเพราะ x เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้นะฮะตำแหน่งตรงนี้นะครับ x มีค่าเป็นลบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนโปรแกรมนะครับ ให้ ลูกอุกกาบาตเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยานอวกาศอยู่ตรงนี้นะครับโดยการเขียนโปรแกรมของเรานะครับให้ยานนี้ขยับตามเมาส์ วนลูปไปเรื่อยๆครับ แต่เมื่อไรยานนี้ครับชนกับลูกบอลก็คือจบเกม เพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมให้กับยานนะครับ คือวนลูปไปเรื่อยๆ จนกว่าจะชนกับลูกบอล นะครับ ส่วนลูกบอลหรืออุกกาบาตนะครับ ก็เคลื่อนที่มาตรงนี้เรื่อยๆครับ การเคลื่อนที่มาตรงนี้เรื่อยๆ ก็หมายความว่าเราต้องลดค่า coordinate ตำแหน่งของแกน x นะฮะ ตรงนี้ x เป็นบวก ให้ x ลดลงเรื่อยๆ วนลูปไปลดค่า x ลงเรื่อยๆ ถ้าต้องการให้เร็วมากขึ้นก็ให้ x นะครับลดมากขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนที่ของลูกอุกกาบาตที่เคลื่อนที่มาตรงนี้นะฮะ ก็ต้องวนลูปซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าลูกอุกกาบาตจะชนกับยาน นะฮะ เพราะฉะนั้นสรุปประเด็นสำคัญคือ เขียนโปรแกรมวนลูปให้ยานครับ วนลูปไปเรื่อยๆ จนกว่าจะชนกับอุกกาบาต เขียนโปรแกรมให้กับอุกกาบาต วนลูปไปเรื่อยๆ จนกว่าจะชนกับยาน นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนโปรแกรมได้แบบนี้เลยครับ อันนี้คือ โค้ดสำหรับยานนะครับ เริ่มต้นเมื่อคลิกเมาส์ปั๊บ เซตตำแหน่ง x เป็นลบ ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ x เป็นศูนย์อยู่บริเวณนี้นะฮะ ลบหนึ่งร้อยห้าสิบก็อยู่บริเวณนี้ คือให้ยานอยู่บริเวณนี้นะครับ อันนี้คือวนลูปไปเรื่อยๆครับ วนลูปไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะชนกับลูกบอล นะครับ และในการวนลูปนั้นนะครับ ถ้าเมาส์ขยับขึ้นลงครับ ก็ใช้คำสั่ง set y ครับ set y ไปยังตำแหน่งของเมาส์ นะฮะนะขณะเดียวกันนะฮะ ระหว่างที่ยานเคลื่อนที่ไปก็มีเสียงด้วยนะ นี่คือคำสั่งของยานนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่ามันชนกับลูกอุกกาบาตแล้วนะครับ ก็จะหยุดทุกอย่างเลย นะฮะ ขณะเดียวกันครับ คำสั่งของอุกกาบาตคือก้อนเนี่ยครับ ก้อนนี้หมายความว่าเริ่มต้นนะครับ ให้อุกกาบาตอยู่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ คือมุมนี้ครับ แล้ว y เท่ากับศูนย์ นะฮะ จากนั้นนะครับ วนลูปไปเรื่อยๆครับ วนลูปไปเรื่อยๆนะฮะ และระหว่างวนลูปนั้นก็เปลี่ยนความเร็วด้วยครับ วนลูปไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนกับยานนะฮะ คราวนี้ถ้าดูนะฮะ ถ้า x เนี่ยลดมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะ ถ้า x น้อยกว่านะฮะ x ออกนอกมุมไปแล้ว ถ้า x น้อยกว่าลบสองร้อยสี่สิบนะครับ ผมก็เซตให้ x นะครับ มีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ คือให้มันมาอยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเขียนโปรแกรมเงื่อนไขนี้ก้อนนี้นะครับ เข้าไปใส่ไว้ในลูปเช่นกัน นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ x ลดไปเรื่อยจนสุดทางด้านนี้แล้วนะครับ เราก็จะแรนดอมตำแหน่ง y ขึ้นมาใหม่ ว่าอุกกาบาตที่ออกมาจะอยู่ในตำแหน่งใดครับ แรนดอมขึ้นมานะฮะ แล้วก็เริ่มต้นทำใหม่เหมือนเดิม นะครับ เพราะนั้นจะเห็นว่าการเขียนโปรแกรมไม่ยาก เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ดูตัวอย่างโปรแกรมนะครับ ตอนนี้ผมได้โหลดฉากที่เป็นอวกาศขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวละครที่เป็นยานอวกาศนะฮะ แล้วก็มีลูกบอลนะฮะ เพราะลูกบอลนี่แทนลูกอุกกาบาตนะครับ ใครจะวาดรูปนี้ให้สวยเองก็ได้นะฮะ คราวนี้พอผมเปลี่ยนตำแหน่งของยานอวกาศนะครับ ให้หันหัวไปทางด้านนี้นะครับ ทางด้านที่ x มากขึ้นนะครับ เริ่มต้นก็คือเขียนโปรแกรมนะครับ ก็เซตนะครับค่า x ให้ยานนะฮะ มันอยู่บริเวณนี้นะครับเราอาจเอาเมาส์เข้ามาวางตำแหน่งนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะเลือกนะฮะ set x นะครับ ต้องการให้ยานอยู่ตรงไหนก็ลากไปครับนะฮะ ผมให้สมมติอยู่ตำแหน่งนี้นะประมาณนี้นะฮะนะหรือว่าอาจจะใส่ตัวเลขไปเลยก็ได้ครับ set x เท่ากับลบหนึ่งร้อยห้าสิบ ลบหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ ลบหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์อยู่บริเวณนี้นะฮะ มัน set x เท่ากับลบหนึ่งร้อยห้าสิบ จากนั้นเขียนโปรแกรมวนลูปไปเรื่อยๆ จนกว่าจะชนกับลูกบอลนะครับ ก็นำคำสั่งควบคุมการวนลูปนะฮะ อันนี้ครับ repeat until นะฮะ repeat until นะครับ วนลูปไปเรื่อยจนกว่าจะชนลูกบอล ก็เอาคำสั่งตรวจสอบการชนตรงนี้มาครับนะฮะ วนลูปไปเรื่อยๆ จนกว่าจะชนกับลูกบอล นี่คือตัวละครอีกตัวหนึ่งนะฮะ ระหว่างวนลูปนี้ทำอะไรนะฮะ ระหว่างวนลูปนี้นะครับ เราก็ให้ยานอวกาศนะครับ มีค่าเปลี่ยนแปลงไปตามตำแหน่งของ y นะฮะ ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ set y นะฮะ set y นะครับ set y ไปตามตำแหน่งของเมาส์นะครับ ตามตำแหน่งของเมาส์ก็เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ครับนะฮะ ตำแหน่งของเมาส์นะฮะ ตำแหน่งของเมาส์ y โอเคนะครับ ผมลองรันโปรแกรมดูนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ลากเมาส์ขึ้นลงนะฮะ ลากเมาส์ขึ้นลงยานก็เคลื่อนที่ตามไปด้วยนะครับนะอันนี้คือโปรแกรมของยานนะครับ จากนั้นมาเขียนโปรแกรมของลูกบอลนะครับเกิดว่าผมเขียนไว้นิดหนึ่งแล้วนะฮะเพื่อความรวดเร็วนะฮะ การเขียนโปรแกรมของลูกบอลหรือลูกอุกกาบาตก็เริ่มต้นตรงนี้ครับ ให้ x นะครับ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ คืออยู่บริเวณนี้นะครับ แล้ว y เป็นศูนย์คือเส้นตรงกลาง จากนั้นครับวนลูปให้ลูกบอลนะครับ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆครับ ใช้ repeat until จนกว่าจะชนกับจรวด ระหว่างนั้นครับ เปลี่ยนค่า x การเปลี่ยนค่า x เนี่ยคือให้ลูกบอลนะครับ เคลื่อนที่มาทางด้านนี้ครับ มาทางซ้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมประกาศตัวแปร x ไว้ตัวหนึ่งครับ ตัวแปร x นี่คือ speed คือความเร็วนะ ผมอาจจะเริ่มต้นตรงนี้ก็ได้ครับ เริ่มต้นรันโปรแกรมนะครับ เซตค่า speed นะครับ เป็นลบสิบ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็มีโค้ดเมาส์คลิกตรงนี้ครับ โค้ดของยานนะฮะ อันนี้คือโค้ดของลูกอุกกาบาตนะ เริ่มต้นรันใหม่นะครับ เป็นรูปนี้แล้วฮะ อ่า เพราะตอนนี้นะครับ ลูกบอลเคลื่อนที่มาแค่ครั้งเดียว อุกกาบาตเคลื่อนที่มาครั้งเดียว นะฮะ ผมก็เขียนโปรแกรมใหม่ครับ เขียนโปรแกรมเพิ่มเข้าไปนะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เขียนโปรแกรมเพิ่มเข้าไปนะฮะ บอกว่าเนี่ยนะฮะ ระหว่างที่ ยานมันเคลื่อนที่มานะ เขียนโปรแกรมให้กับอุกกาบาตนะครับ ระหว่างที่ยานเคลื่อนที่มา ถ้าชนขอบครับ ถ้าชนขอบให้เกิดยานตัวโทษทีฮะ ระหว่างที่อุกกาบาตเคลื่อนที่มา ถ้าชนขอบให้เกิดอุกกาบาตตัวใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ถ้าวิ่งเข้ามาชนแล้วนะครับ นี่ฮะ ก็ใช้คำสั่งเงื่อนไข if นะฮะ if นะฮะ ถ้า ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าตำแหน่งของ x นะครับ น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบ นะ ที่น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบ คือตกขอบไปแล้วครับ นะฮะ ถ้าตำแหน่งของ x นะครับ x position นะฮะ ถ้าตำแหน่งของ x ครับ น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบ น้อยกว่าลบสองร้อยสี่สิบ นะฮะ ด้านนี้เป็นลบนะฮะ น้อยกว่าลบสองร้อยสี่สิบ นะครับ ให้ set x เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ คือให้อยู่ที่ขอบ นะฮะ ก็ set x นะครับ เป็น สองร้อยสี่สิบ set x เป็น สองร้อยสี่สิบ นะฮะ ขณะเดียวกันครับ พอ set x เป็น สองร้อยสี่สิบ แล้ว ขณะเดียวกันนะครับ ก็ set y นะฮะ คือให้เกิดค่าใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ อันนี้ x เป็น สองร้อยสี่สิบ แล้วนะฮะ set y ค่าใหม่ขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ แล้วให้เกิดจากการสุ่ม นะฮะ ผมก็ set y นะครับ set y ให้เกิดจากการสุ่มครับ random นะฮะ random ระหว่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปถึงลบหนึ่งร้อยแปดสิบ ให้ตัวเลขอยู่ค่านี้ครับ ลบหนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ คือลบหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยคือด้านล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ คือด้านบน ให้สุ่มค่า y ขึ้นมานะฮะ จากนั้นนะครับ เอาก้อนนี้ทั้งก้อนครับ เข้าไปใส่ในนี้ สังเกตดูนะฮะ วนลูปไปจนกว่าอุกกาบาตจะชนกับยานครับ นะฮะ แล้วก็ลดค่า x การเปลี่ยนค่า x นะฮะ ค่า x คือค่านี้ครับ การเปลี่ยนค่า x คือให้อุกกาบาตเคลื่อนที่มาตรงนี้ครับ และถ้าเกิดว่าชนแล้วครับ ก็ set x เป็น สองร้อยสี่สิบ นะครับ set x เป็น สองร้อยสี่สิบ คือไปเริ่มตรงนี้ใหม่ครับ สองร้อยสี่สิบ นะฮะ ดูนะฮะ ถ้าตรงนี้เคลื่อนที่มาตรงนี้น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบ คือตกขอบไปแล้ว ก็ set x ให้เป็น สองร้อยสี่สิบ คือไปอยู่ตรงนี้ใหม่ ลองดูนะฮะ ถ้าผมรันโปรแกรมตรงนี้ขึ้นมาปั๊บ เกิดรูปนี้แล้วครับ นี่ฮะ เกิดรูปใหม่มาเรื่อยๆนะฮะ แล้ว <coughs> อุกกาบาตก็เกิดจากการสุ่ม นะฮะโอเคนะครับชนปั๊บหยุดทันทีนะฮะคราวนี้แต่งโปรแกรมให้ดีขึ้นครับนะบอกว่าถ้าชนปั๊บนะผมไปเขียนโปรแกรมให้กับยานก็ได้ถ้าชนปั๊บให้หยุดทุกอย่างนะ stop all นะฮะขณะเดียวกันครับระหว่างที่ยานเคลื่อนที่ไปนะครับให้ส่งเสียงมาด้วยครับก็ไม่ใช่เรื่องยากครับส่งเสียงเลเซอร์มาด้วยดูนะฮะผมรันออกมาปั๊บตัวนี้ทำมาแล้วฮะอ่าฮะอ่าผมขอหยุดนะครับคราวนี้เอาใหม่ครับพออุกาบาตชนครับให้ส่งเสียงตุบก็ไม่ใช่เรื่องยากอันนี้คือวนลูปไปจนกว่าจะชนพอชนปั๊บให้ส่งเสียงตุบออกมานะฮะเอาตรงนี้ไปวางครับส่งเสียงตุบดูซิจะเป็นแบบนั้นจริงไหมฮะอ่านะฮะตุบออกมาแล้วนะฮะเริ่มต้นรันใหม่นะฮะอ่ารันใหม่นะฮะเกิดการสุ่มออกมานะฮะอ่าคราวนี้พอเราทำเกมมาถึงแบบนี้นะฮะนี่คือเกมง่ายๆนะครับอยากให้พวกเรานะครับลองสร้างเกมขึ้นมาอาจจะมีการใช้คีย์บอร์ดครับปรับความเร็วได้นะฮะแล้วก็ใช้คีย์บอร์ดครับให้ยานเคลื่อนที่มาข้างหน้าตรงนี้ได้ครับลองดูนะฮะนะฮะแล้วก็มีการสุ่มอุกกาบาตรูปร่างแปลกๆออกมาหรือบางท่านอาจจะพัฒอาจจะพัฒนาต่อครับพอกดคีย์บอร์ดหรือกด space bar ปั๊บยานนี้สามารถยิงจรวดออกมานะฮะเพื่อทำลายอุกกาบาตนะลองคิดดูทำอะไรได้อีกมากมายเลยนะครับขอบคุณครับ